การขยะของเสียอันตรายนะครับ และก็มีระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วย การจัดระบบบริหารจัดการขยะมูลฝอยของประเทศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ในระเบียบตัวนี้จะมีหลักเกณฑ์แล้วก็มีการให้มีคณะกรรมการ ระดับจังหวัดนะครับ ซึ่งอำนาจหน้าที่ก็จะ อยู่ที่บอร์ดของคณะกรรมการชุดนี้กับชุดใหญ่นะครับ ที่จะออกแนวทางปฏิบัติ ซึ่งจังหวัดขอนแก่นได้ออกแนวทางปฏิบัติในการจัดการขยะไป แล้วบางหลายส่วนนะครับ แล้วก็เราแจ้งเวียนให้ท้องถิ่นดำเนินการในหลายเรื่องแล้ว ทีนี้ในส่วนของการจัดการขยะที่เป็นมาตรการเร่งด่วนของจังหวัดก็อยากจะให้ทางสสจนะครับ ได้เพิ่มเติมชี้แจงรายละเอียดนะครับ ประเด็นสำคัญนะครับ ที่ท้องถิ่นควรจะต้องดำเนินการอะไรนะครับ ขอเป็นไม่ไม่ไม่นานนะครับ ไปประมาณสักสิบห้าแล้วแต่นะครับ ท่านถ้าท่านประชุมสิบโมงก็โอเคครับ ครับขยับขอขอเรียนเชิญ
ขอกราบสวัสดีท่านผู้บริหาร องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เคารพทุกท่านนะครับท่านปลัด ปลัดอบตนะครับผม วงวิวัฒนุสินนะครับอยู่สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมจังหวัดขอนแก่นวันนี้มากับท่านผู้ว่าการด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพูดไปก่อนแล้วให้ท่านผู้ว่าการช่วยสรุปทีนะครับว่า คือ ต้องขอขอบคุณมากท่านท้องถิ่นจังหวัดที่ให้โอกาสมาพูดในวันนี้นะครับเพราะเป็นงานที่ ที่จังหวัดเราคือทุกจังหวัดต้องทำเป็นนโยบายรัฐบาลเรื่องรถแมพขยะนะครับ จังหวัดนี้ มีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้กำกับในภาพรวมเรื่องการจัดการขยะมูลฝอยของทั้งจังหวัดนะครับแล้วให้เขาให้จังหวัดแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารจัดการมูลฝอยของจังหวัดเราก็มีคณะกรรมการแต่งตั้งแล้วแล้วทีนี้ หลังจากตั้งเสร็จเขาให้ทำแผนแผนบริหารจัดการขยะมูลฝอยของจังหวัดนะครับแผนห้าปี ปีห้าแปดถึงหกสองนะครับ แล้วก็เราส่งไปแล้วส่งภายในเดือนธันวาเพื่อเขาจะไปทำแผนแม่บทของระดับประเทศนะครับทีนี้พอเราส่งแผนปฏิบัติการของเราไปแล้ว แผนเร่งด่วนภายในปีนี้เราก็มีแล้วทีนี้ ตอนนี้ทางรัฐบาลก็มาเร่งรัดการทำงานตามแผนปฏิบัติการที่เราส่งไปนะครับภายในปีห้าแปดต้องทำให้แล้วเสร็จนะครับทีนี้ผมมีเวลาน้อย ก็อยากจะนำเรียนอย่างนี้นะครับว่า เรื่องรถแบบนี้ทุกท่านคงทราบมาแล้วนะครับว่ามียังไงนะครับแล้วทีนี้ แผนปฏิบัติการที่จังหวัดขอนแก่นเราส่งไปให้รัฐบาลเนี่ยครับ เราทำเสร็จแล้วมีโดยมีคณะกรรมการที่ ที่พิจารณาให้ความเห็นชอบนะครับ นี้เป็นองค์ประกอบคณะกรรมการบริหารจัดการขยะมูลฝอยของจังหวัดนะครับที่พิจารณาให้ความเห็นชอบเรื่องแผนนะครับมีท่านผู้ว่า ท่านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ยี่สิบสามที่ราบแปดทหารม้าแล้วก็ ทุกหน่วยงานในจังหวัดทั้งอุตสาหกรรมจังหวัดด้วยทั้ง สิ่งแวดล้อมภาคทั้งเนี่ยรวมทั้งหมดแล้วมีกรรมการทั้งหมดสี่สิบสามท่านนะครับท่าน ในจังหวัดนี้ผู้ว่าราชการเป็นเป็นผู้ ควบคุมกำกับทั้งหมดนะครับแล้วมีเลขาอยู่สามหน่วยงานด้วยกันนะครับมีท่านหัวหน้าสำนักงานจังหวัดนะครับแล้วก็ท่านท้องถิ่นจังหวัดท่านทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมจังหวัดจะเป็น เลขาคณะทำงานนะครับ ทีนี้แผนเราที่ส่งไปกระทรวงนะครับ ทำเสร็จแล้วทีนี้ ยังไม่ได้เผยแพร่เท่าไหร่สักเท่าไหร่นะครับคิดว่าทุกท่านอาจจะยังไม่เห็นแต่ว่าสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์ของสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดนะครับโดย search ใน Google ว่าทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมจังหวัดขอนแก่นนะครับแล้วเข้าไปในหน้า Facebook ที่เป็นเว็บไซต์ที่เป็น Facebook นะครับดาวน์โหลดได้นะครับทีนี้ผมจะไม่พูดรายละเอียดของไอ้ตัวนี้นะครับ ก็ยังพูดเรื่อง เป้าหมายที่เรากำหนดไว้ต้องให้แล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยครับมีเวลาอีก ห้าหก เดือนที่จะถึงนี้นะครับ อันนี้เป็นเป้าหมาย ห้า ปีของจังหวัดขอนแก่นนะครับ และ อันนี้จะข้ามไปนะครับนี่จะ เดี๋ยวภาพพูดในภาพรวมนิดหน่อยนะครับว่าของเสียอันตรายจากชุมชนเนี่ย จังหวัดขอนแก่นจะต้องมีศูนย์บริหารจัดการขยะ ของเสียอันตรายจากชุมชนอย่างเป็นระบบและถูกหลักวิชาการและสามารถกำจัดขยะอันตรายชุมชนได้อย่างไม่น้อยกว่า สามสิบ ตันต่อปีต่อปีนะครับแล้วทีนี้ เรื่องขยะอันตรายนี้อบจ จังหวัดขอนแก่นท่านกรุณารับเป็นเจ้าภาพนะครับให้ ทุกอบทรวบรวมคัดแยกขยะจากชุมชนขยะอันตรายนะครับมาส่งที่อบจทีนี้ อบจได้ทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับท้องถิ่นทุกอบทนะครับตอนนี้ยังมีอบทที่ยังไม่ส่งมาอยู่ คือจะต้องส่งมาให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับยังขาดอีก ยี่สิบเก้า แห่งนะครับขอให้เช็คข้อมูลได้นะครับว่ารบกวนคนที่ยังไม่ส่งนะครับรวบรวมมาส่งให้ด้วยจะได้เป็นผลงานให้จังหวัดด้วยแล้วก็ช่วยกันคัดแยกขยะอันตรายออกจากขยะทั่วไปนะครับ อันนี้ขยะชุมชนเนี่ยเป้าหมาย ห้า ปี พูดพูดเร็วๆนะฮะว่าต้องปิดปรับปรุงสถานที่กำจัดขยะมูลฝอยที่ไม่ถูกหลักวิชาการทั้งหมดเลยนะครับมีอยู่จังหวัดขอนแก่นมีทั้งหมด หนึ่งร้อยเอ็ด แห่งนะครับ แล้วต้องประกาศเขตห้ามเทกองขยะมูลฝอยให้ครบทั้ง ยี่สิบหก อำเภอ ขยะตกค้างสะสมได้รับการจัดการอย่างถูกหลักวิชาการจำนวนตอนนี้ขยะตกค้างจังหวัดขอนแก่นอยู่อันดับที่แปดของประเทศนะครับอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสนสองหมื่นสามพัน กว่าตันนะครับโดยที่อยู่ที่ไซต์ขยะเทศบาลนครจะมากที่สุดนะครับนอกนั้นอยู่ในเขตอบทรอบนอกนะครับประมาณรวมแล้วก็แสนกว่าตันนะครับ ขยะมูลฝอยจะต้องมีการจัดการถูกหลักวิชาการจำนวน สี่ร้อยและ สี่แสนห้าหมื่น ตันต่อปีอันนี้เป็นการรวบรวมปริมาณขยะที่เกิดขึ้นจากอบททุกแห่งนะครับว่าประมาณนี้ ขยะที่เกิดขึ้นเราต้องมีการจัดการให้ถูกต้องตามหลักวิชาการนะครับ ต้องมีพื้นที่ต้นแบบ จากการขยะมูลฝอยเหลือศูนย์หรือว่าพื้นที่จัดการขยะถูกครบวงจรนะครับ ทุกอบทอบทละอย่างอย่างน้อยหนึ่งแห่งนะครับ มีศูนย์บริหารจัดการขยะมูลฝอยเพื่อเป็นพลังงานอันนี้ ค่อนข้างจะมีปัญหามากก็มีเทศบาลนครที่ผ่านประชาพิจารณ์ไปผ่านความเห็นประชาชนให้สร้างได้แต่ยัง กำลังลงมือนะครับนอกนั้นยังมีปัญหาเยอะอยู่นะครับว่า คงต้องพิจารณาต่อไปนะครับ แล้วก็อบททุกแห่งสามารถออกข้อบัญญัติเกี่ยวกับการจัดการขยะมูลฝอยได้ ต้องต้องมีการออกตามออกข้อบัญญัตินะครับซึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบ ครม.ก็ได้ผ่าน ให้ความเห็นชอบหลักการกฎกระทรวงของกระทรวงสาธารณสุขแล้วนะครับซึ่งเราคงจะได้ปฏิบัติในในเร็วๆนี้นะครับแล้วก็การสร้างวินัยคนในชาติโดยเน้นกิจกรรมเมืองสะอาดคนในชาติมีสุขในสถานที่สำคัญของจังหวัดขอนแก่นเน้น เก้าสถานที่ที่สำคัญนะครับคงจะต้องมีคณะทำงานซึ่งเดี๋ยวท่านทจ คงจะมาให้ข้อมูลในในรายละเอียดส่วนนี้ได้ดีดีนะครับ ขยะติดเชื้อนี่ต้องมีศูนย์จัดการ มูลฝอยติดเชื้อ ของจังหวัดนี้ครับที่สามารถรองรับขยะติดเชื้อได้ไม่ไม่น้อยกว่าสามตันต่อวันอันนี้เทศบาลนครคิดว่าจะเป็นเจ้าภาพแล้วก็ สาธารณสุข กระทรวงสาธารณสุขต้องเป็นเจ้าภาพในในเรื่องนี้นะครับ การวางระเบียบ มาตรการบริหารจัดการขยะมูลฝอยและของเสียอันตรายนี่อปทในจังหวัดขอนแก่นมีการวางระเบียบนะครับอันนี้ครม.มีมติออกมาแล้วก็คงมีมีระเบียบว่าที่เห็นคร่าวๆนะครับอย่างน้อยจะต้องมีการคัดแยกขยะในครัวเรือนนะครับแหล่งกำเนิดขยะต้องคัดแยกขยะอย่างน้อยเป็นขยะนำกลับไปใช้ซ้ำได้แล้วก็เป็นขยะทั่วไปแล้วก็ขยะอันตรายอย่างน้อยสาม สามส่วนนี้นะครับต้องคัดแยก แต่คัดแยกมากกว่านั้นยิ่งดีนะครับ อันนี้ไม่ไม่ขอพูดทีนี้ ขอพูดเป้าหมายระยะเร่งด่วนหนึ่งปีนะครับ คือ อันแรกนี่ครับขยะตกค้างจะต้องได้รับการจัดการอย่างถูกต้องแล้วก็ประกาศเขตห้ามเทกองในพื้นที่สิบอำเภอนะครับ ปรับปรุงสถานที่กำจัดขยะมูลฝอยที่ไม่ถูกหลักวิชาการ ให้ครบร้อยหนึ่งแห่งทีนี้พื้นที่หนึ่งร้อยหนึ่งแห่งนี้ ก็มีมีอยู่ในแผนนะครับถ้าท่านดาวน์โหลดเข้าไปก็จะมีเทศบาลนครนะครับ เมืองพลหนองเรือสีชมพูบ้านแฮด มีขยะสูงสุดที่หกแสนสองหมื่นตันน้อยสุดคือ ที่ห้า ห้าตันนะครับที่ที่เป็นขยะสะสมที่กองอยู่นะครับ ซึ่ง ถ้าข้อมูลที่นำเสนอนี้นะครับ ถ้าท่าน บอกว่าพื้นที่ของท่านไม่ใช่ไม่มีขยะ สะสมตกค้างแบบนี้นะครับขอให้ทำบันทึกรายงานแจ้งเข้ามาที่จังหวัดได้เลยนะครับเราจะได้ อัปเดตข้อมูลนี้ว่าเราได้ดำเนินการแล้วในพื้นที่อบตตามที่ท่านแจ้งมานะครับ ก็จะขอบคุณมากเลยนะครับเรา ร้อยหนึ่งแห่งจะต้องต้องมีการรายงานความก้าวหน้า ทุกเดือนนะครับ คือหลังจากนี้ก็จะมีการ ออกคำสั่งมอบหมายภารกิจแล้วก็จะต้องรายงาน เป็นเป็นวาระของจะพยายามให้เป็นวาระของจังหวัดนะเดี๋ยวท่านท่านผู้การคงจะพูดนะครับแล้วก็ จะต้องรายงานความก้าวหน้าให้กับที่ประชุมประจำเดือนทุกทุกเดือนนะครับ ของเสียอันตรายนี้จะต้องทำ เอ็ม โอ ยู ให้ครบทั้งหนึ่งร้อยแห่งนะครับเหลืออีกยี่สิบเก้าแห่งนะครับ อบตอย่างน้อยห้าสิบแห่งจะต้องออกข้อบัญญัติเกี่ยวกับการจัดการขยะมูลฝอยนะครับอย่างน้อยห้าสิบแห่งนะครับและการสร้างวินัยคนในชาติในแกนเมืองสะอาดนะครับ นี่อำเภอ